ร้อนระอุเช้านี้ ฝั่งโน้นเต้นผางออกแถลงการณ์ประท้วงไทยด่วน หลังโดนกองทัพเราเล่นใหญ่ ขนหลักฐานคอมพิวเตอร์นับพันเครื่อง แฉกลางวงทูตโลก ว่าที่นี่แหละ คือแหล่งดูดเงินคนไทย งานนี้จะอ้างอธิปไตย หรือแค่กลัวความลับสแกมเมอร์จะรั่วไหลกันแน่ มาดูความบงนี้ไปพร้อมกันครับ ตูม กัมพูชาเดือดจัด ออกแถลงการณ์ประท้วงไทยด่วนร้อน ทันทีที่กองทัพบกไทย พาคณะผู้ช่วยทูตทหารกว่า 20 ชาติ รวม FBI บุกดูคาสิโนโอร์เสม็ดชายแดน โชว์หลักฐานรังสแกมเมอร์หลอกเงินคนไทยเลือดซิบ พวกเขากลัวถูกจับได้ขนาดไหน ฟังต่อเลยครับ บ่ายๆ แบบนี้หนังท้องตึงหนังตาหย่อน มาฟังข่าวชายแดนเดือดพล่านกันเถอะครับ สดๆ ร้อนๆ จากเมื่อ 2 วันก่อน กองทัพไทยเล่นใหญ่ เปิดโปงอาชญากรรมข้ามชาติที่กัมพูชาปล่อยปละมานาน เรื่องนี้ต้องขยี้ให้เห็นไส้เห็นพุง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องพิพาทชายแดนธรรมดา แต่มันคือการลากไส้ขบวนการนรก ที่สูบเลือดสูบเนื้อคนไทยไปจนหมดตัว ย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ความเดือดนี้กันก่อนครับ เหตุการณ์มันเริ่มระอุขึ้นมาเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ 2569 หรือเมื่อ 2 วันที่แล้วนี่เอง กองทัพบกไทย นำโดยกรมข่าวทหารบก เจ้ากรมพลเอกธีรนันท์ นันทขว้าง ไม่ได้มาเล่นๆ นะครับงานนี้ ท่านเล่นยกทัพใหญ่แบบจัดเต็ม ชนิดที่ฝั่งโน้นตั้งตัวไม่ติด เพราะท่านพาคณะผู้ช่วยทูตทหารจากกว่า 20 ประเทศทั่วโลก ย้ำนะครับว่าทั่วโลก มีทั้งพี่เบิ้มอย่างสหรัฐอเมริกา มาเลเซีย เวียดนาม และที่พีคที่สุด คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับพระกาฬอย่าง FBI และ UNODC หรือสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมของสหประชาชาติ มาร่วมลงพื้นที่ด้วย เป้าหมายคือที่ไหนรู้ไหมครับ มันคือคาสิโนโอร์เสม็ด ที่ตั้งอยู่บริเวณช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ ติดกับจังหวัดอุดรมีชัยของฝั่งกัมพูชา สถานที่ที่คนแถวนั้นเขารู้กันดีว่าเป็นแดนสนธยา เป็นหลุมดำที่ใครหลงเข้าไป แล้วยากจะได้กลับออกมาแบบครบ 32 ภาพที่ปรากฏต่อสายตาคณะทูตและ FBI มันไม่ใช่แค่บ่อนการพนันบ้านๆ นะครับ มันคือรังปีศาจสแกมเมอร์ครบวงจร หลักฐานที่กองทัพไทยเราเข้าไปเจอแล้วเอามากางโชว์ให้โลกดูเนี่ย มันน่าขนลุกครับ คอมพิวเตอร์นับพันเครื่องวางเรียงรายเป็นตับ ลองจินตนาการดูนะครับ คอมพิวเตอร์ 1,000 เครื่องที่เปิดทำงานพร้อมกัน มันไม่ใช่ร้านเกมคาเฟ่ แต่มันคือโรงงานนรกที่พนักงานในนั้นมีหน้าที่เดียว คือ โทรหาคุณ โทรหาพ่อแม่คุณ ส่งข้อความหาป้าข้างบ้านคุณ เพื่อหลอกเอาเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเขาไป
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ สิ่งที่เจอพร้อมกับคอมพิวเตอร์ คือเอกสารรายชื่อเหยื่อทั่วโลกกองพะเนินเทินทึก และแน่นอนว่าในนั้นมีรายชื่อคนไทยนับหมื่นราย ฟังไม่ผิดครับ คนไทยหมื่นคนที่ตกเป็นเป้าหมาย หรืออาจจะตกเป็นเหยื่อไปแล้ว รายชื่อ เบอร์โทร ข้อมูลส่วนตัวของเราอาจจะกองอยู่ที่นั่น รอให้พวกมันเอาไปใช้หากิน นอกจากนี้ยังเจอห้องขัง ใช่ครับ ห้องขังมนุษย์ สภาพเหมือนคุก เอาไว้ขังคนที่ถูกหลอกไปทำงาน แล้วทำยอดไม่ได้ หรือคิดจะหนีก็จะโดนซ้อม โดนทรมานอยู่ที่นั่น อุปกรณ์การลงโทษที่เห็นแล้วหดหู่ใจสุดๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่กองทัพไทยเรากระชากหน้ากากออกมาให้ชาวโลกได้เห็นกับตา งานนี้เล่นเอาทูตต่างชาติถึงกับอึ้ง FBI ถึงกับจดข้อมูลมือระวิง เพราะหลักฐานมันชัดเจนจนเถียงไม่ออกว่าที่นี่คือฐานบัญชาการอาชญากรรมข้ามชาติของจริง แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ แทนที่ทางฝั่งกัมพูชาจะรู้สึกละอายใจ หรือรีบออกมาบอกว่าจะจัดการกวาดล้างพวกสแกมเมอร์เหล่านี้ให้สิ้นซาก สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามแบบหน้ามือเป็นหลังเท้า ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ออกไป ทันทีที่ไทยเปิดโปงความเน่าเฟะนี้ ฝั่งโน้นเต้นเลยครับ เช้านี้เลยครับ สดสดร้อนร้อนๆ เวลาประมาณ 10 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าของวันนี้ 4 กุมภาพันธ์ 2569 กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ออกแถลงการประท้วงไทยแบบเกรียวกราก เนื้อหาในแถลงการนี้อ่านแล้วต้องขยี้ตาดูอีกทีว่าตาฝาดหรือเปล่า พวกเขาอ้างว่าพื้นที่คาสิโนโอร์เสม็ดในจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยเป็นดินแดนกัมพูชา และการที่กองทัพไทยพาคนเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการละเมิดอธิปไตย และบูรณภาพดินแดนอย่างร้ายแรง โอ้โห ฟังแล้วมันจี๊ดไหมครับ เขาไม่ได้พูดถึงคอมพิวเตอร์พันเครื่องที่ใช้หลอกคนเลย เขาไม่ได้พูดถึงห้องขังมนุษย์เลยสักคำ แต่เขามาโวยวายว่าไทยรุกล้ำอธิปไตย เรียกร้องให้ไทยหยุดการกระทำทันที และถอนกำลังออกไป มันชวนให้ตั้งคำถามตัวโตๆเลยนะครับว่า สรุปแล้วหวงดินแดน หรือหวงแหล่งรายได้สีเทากันแน่ มันดูย้อนแย้งชอบกลนะครับ ที่ปล่อยให้มีรังโจรอยู่ในบ้านตัวเอง พอคนอื่นเขาชี้ให้ดูว่านี่ไงโจร กลับมาโกรธคนที่ชี้ซะงั้นทำตัวเหมือนคนมีความลับเยอะ แล้วกลัวคนอื่นจะไปเปิดตู้เสื้อผ้าเจอโครงกระดูกที่ซ่อนไว้ แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมให้เขาโขกสับฝ่ายเดียวนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อเวลาบ่าย 2 โมงของวันนี้กันบ้าง ไทยโต้กลับทันควัน นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทย ออกมาโพสต์ และแถลงยืนยันด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง เรียบแต่เชื่อดเฉือนสุดๆ ท่านบอกชัดเจนครับว่า ไทยไม่ได้มีเจตนาจะรุกรานใคร แต่สิ่งที่เราทำคือการปกป้องอธิปไตยของเรา และที่สำคัญที่สุดคือการเปิดโปงขบวนการสแกมเมอร์ที่มันกัดกินประชาชนคนไทยมานานแสนนาน
ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์ตอบกลับไปนิ่มๆ แต่เจ็บลึกว่า การกระทำของไทยครั้งนี้ทำเพื่อความถูกต้อง และทำต่อหน้าพยานระดับโลกกว่า 20 ชาติ ไม่ใช่การแอบทำลับๆ ล่อๆ เหมือนใครบางคน ในขณะที่ทางฝั่งผู้นำของเขาฮุนมาเนตก็พยายามจะโต้ตอบกลับมา แต่บอกเลยครับว่ารอบนี้ไทยถือไพ่เหนือกว่าเยอะ เพราะหลักฐานที่เราขนออกมาโชว์มันมัดตัวแน่นหนา จนทำให้นานาชาติเริ่มเทคะแนนความเห็นใจมาทางฝั่งไทย เพราะปัญหาสแกมเมอร์มันไม่ได้กระทบแค่ไทย แต่มันกระทบไปทั่วโลก การที่ไทยกล้าเปิดปฏิบัติการนี้เท่ากับเป็นการช่วยโลกกำจัดมะเร็งร้ายก้อนโต สถานการณ์ชายแดนตอนนี้บอกเลยว่าตึงเครียด แต่เป็นการตึงเครียดที่ไทยเรายืดอกได้เต็มภาคภูมิครับ ฝั่งโน้นอาจจะโวยวาย อ้างกฎหมายระหว่างประเทศ อ้างเส้นเขตแดน แต่ในสายตาชาวโลกตอนนี้สิ่งที่เห็นคือ แหล่งซ่องสุมโจรที่ถูกเปิดไฟส่องจนแสบตา ลองคิดดูสิครับ ถ้าเป็นบ้านเรามีคนมาเปิดบ่อน เปิดโรงงานต้มตุ๋นอยู่หลังบ้าน แล้วมีคนมาช่วยจับ เราควรจะขอบคุณเขา หรือควรจะด่าเขาว่าบุกรุก ตรรกะมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้วครับสำหรับฝั่งโน้น การที่เขาเลือกจะปกป้องพื้นที่ตรงนั้นอย่างเกรี้ยวกราดขนาดนี้ มันอดคิดไม่ได้จริง ๆ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้พรมผืนนั้นอีกหรือเปล่า หรือว่าเส้นทางเงินจากคอมพิวเตอร์พันเครื่องนั้น มันไหลไปเข้ากระเป๋าใครบ้าง อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ ให้คนฟังคิดกันเอาเอง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างครับ มันเห็นธาตุแท้ของการบริหารจัดการของฝั่งกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับหน้าตาและอำนาจเหนือพื้นที่ มากกว่าความถูกต้องและความปลอดภัยของมนุษยชาติ การที่ปล่อยให้มีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่กลายเป็นเขตอาชญากรรมพิเศษแบบนี้ มันคือภัยคุกคามเพื่อนบ้านอย่างไทยชัดๆ แล้วพอเราลุกขึ้นมาสู้เพื่อปกป้องคนของเรา กลับโดนมองว่าเป็นผู้ร้ายรุกราน ตลกสิ้นดี การที่ไทยเราดึงเอา FBI ดึงเอา UNODC เข้ามาร่วมด้วย เป็นหมากเกมนี้ที่ฉลาดและแยบยลมากครับ เป็นการลากไส้ให้โลกเห็นพร้อมกันทีเดียว ถ้าไทยทำคนเดียวอาจจะโดนบิดเบือนข่าวได้ แต่พอมีพยานเป็นฝรั่งตาน้ำข้าว เป็นองค์กรระดับโลกแบบนี้ ฝั่งโน้นจะแก้ตัวยังไงก็น้ำขุ่นครับ จะบอกว่าไทยจัดฉากก็ไม่ได้ เพราะหลักฐานมันคาตาเจ้าหน้าที่ระดับโลกขนาดนั้น ตอนนี้ชายแดนฝั่งสุรินทร์อาจจะดูเงียบสงบ แต่คลื่นใต้น้ำทางการทูตกำลังปั่นป่วนอย่างหนักครับ ทางฝั่งโน้นคงกำลังหัวหมุนว่าจะแก้เกมยังไง จะแถลงการยังไงให้ดูดี ในเมื่อหลักฐานมันประจานไปทั่วโลกโซเชียลแล้วว่า ดินแดนที่เขาหวงแหนนักหนา คือโรงงานผลิตความเดือดร้อนให้คนอื่น
อยากชวนทุกคนคิดตามนะครับ ความสะใจในวันนี้มันไม่ใช่แค่การได้เห็นกองทัพไทยโชว์ power แต่มันคือความรู้สึกที่ว่า ในที่สุดรัฐบาลและกองทัพไทยก็ลุกขึ้นมาปกป้องคนไทยอย่างจริงจังเสียที หลังจากที่เราต้องทนเห็นข่าวคนไทย ถูกหลอกไปทำงาน ถูกทุบตี ถูกเรียกค่าไถ่หรือคนแก่ที่บ้านต้องเสียเงินเก็บทั้งชีวิตให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาจากฝั่งโน้น วันนี้เราได้เห็นการกระทำที่ตอบโต้กลับไปบ้าง มันทำให้รู้สึกว่าภาษีที่เราจ่ายไป มันถูกเอามาใช้ปกป้องเราจริงๆ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ แน่นอนครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า ทางฝั่งกัมพูชาจะงัดไม้ไหนมาสู้อีก จะมีการปิดด่านไหม จะมีการเคลื่อนกำลังทหารขู่ไหม หรือจะยอมจำนนด้วยหลักฐาน แล้วยอมร่วมมือปราบปราม ซึ่งอย่างหลังนี่ดูจะหวังยากหน่อยนะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไง ไทยเราได้เปิดแผลใหญ่ให้โลกเห็นแล้ว ว่าสแกมเมอร์มันซุกหัวอยู่ที่ไหน สรุปสั้นๆ กองทัพไทยพาต่างชาติ 20 ชาติ เปิดโปงรังสแกมคาสิโนชายแดนเมื่อ 2 วันก่อน กัมพูชาโกรธจัดประท้วงเช้านี้ แต่ไทยยืนยันปกป้องชาติและโลก คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ คุณสะใจไหมที่ไทยกล้าเล่นใหญ่แบบนี้ หรือคิดว่ากัมพูชาโวย เพราะกลัวสแกมตัวเองถูกแฉหนักกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้